เดี๋ยวให้รอ1,200เบาเสียงนิดนึงนะครับขอความกรุณา ท่านสี่ท่านทีมไหนทำเสร็จก่อนนะครับ
เราได้ถ้วย
นักกีฬาพร้อมครับพี่เลี้ยงถอยครับพี่เลี้ยงถอย
เสียงเพียง เริ่มเลยเรื่องออกเลยนะเพียงแหลมเปียบเลย ฟังกรรมการนะ เอาละครับกรรมการปล่อยตัวนะครับให้สัญญาณนกหวีดนะครับปล่อยตัวนักกีฬาเราก็ตอนนี้วิ่งมาแล้วครับผ่านไปแล้วครับรอ5,100นะครับรอ5,100พี่นุชไปพี่นุชรอ5,100ไปแล้วนะครับผ่านมาด้วย1,300แล้วก็รอ5นะครับตามด้วยรอ5ไม่ใช้มือนะครับข้ามมาแล้วครับข้ามมาแล้วนะครับช่วยจ่อยของเรา โอเค มาที่รอ5,100นะครับตามด้วยรอ5นะครับ1,300 1,200ตามลำดับนะครับรอ5,100คนที่3ออกมาตามมาด้วยใครครับ ขอประชาสัมพันธ์ไปยัง นายทหารนะครับกำลังพลนะครับเดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟถึงที่นะครับตอนนี้ข้าวช็อตมัน
ในช้อนนะครับ แล้วอยู่ที่เส้นชัย ฟังเสียงนกหวีดในขณะที่วิ่งถ้าลูกปิงปองหล่นให้หยุดกับที่หยิบใส่และวิ่งต่อ
เริ่มรัก เดินเลยกันมิ้น
ไปใจนะครับประจำที่ครับ101
สำหรับนายทหารนะครับขอเชิญเลยครับรับประทานอาหารมื้อเที่ยงนะครับที่ร้อยสสช เชิญเลยตอนนี้เลยนะครับ ผู้กองหนองนะครับผู้กองสนองเรียนเชิญรับประทานอาหารที่กองร้อยสสชครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับของพันหนึ่งนี่เองนะครับเรียนเชิญนายทหารทุก มาแล้วครับนักกีฬาโจนของกำลังพลแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ แล้วก็อยู่1,200นะครับหมายเลข47แล้วเสร็จแล้วไปแล้วเลย มาแล้วครับ
ตายตายตาย
โยธาคนจนน้องหน้าหมด โยธาคนจนน้องหน้าหมดจะได้ก็รู้ว่าจะได้เป็นนายช่างเหลือแค่กระมังในช่างก็ยังดี ถ้าสมองก็บอกไอ้ตอนนี้ว่าเสีย อนุบาล